ในวันนี้เรามาดูโจทย์เกี่ยวกับตรรกศาสตร์กันบ้างนะครับ2ข้อที่พี่เอามาให้พวกเราทำในวันนี้เกี่ยวกับการหาค่าความจริงนะจากโจทย์ข้อแรกเลยก็แล้วกันเนาะนะครับจากประพจน์ P และ Q นะครับหรือ P แล้ว Q นะและ P หรือ Q หรือ P ก็ต่อเมื่อ Q มาครบเลยตัวเชื่อมมาครบเลยครับทุกคนถ้าให้ P มีค่าความจริงเป็นจริงและ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับจะได้ค่าความจริงตามข้อใด นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยน้องจะทำข้อนี้ได้น้องต้องรู้ก่อนว่านะครับตัวเชื่อมแต่ละตัวเนี่ยนะครับเราหาค่าความจริงมันได้ยังไงบ้างพี่เริ่มที่ตัวแรกก็แล้วกันนะครับหน้าตาแบบนี้เราอ่านมันว่าอะไรครับน้องเราอ่านมันว่าหรือโอเคไหมนะครับเนี่ยสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้เราจะอ่านมันว่าหรือเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับมันจะเชื่อมด้วยข้อความ2ข้อความทุกคน ข้อความด้านหน้า นะครับกับข้อความด้านหลังนี่ลักษณะหน้าตาแบบนี้ถูกไหมแล้วนะครับมีสัญลักษณ์หรือเนี่ยเป็นตัวเชื่อมนะครับนี่มีหรือเป็นตัวเชื่อมในกรณีนี้น้องรู้ไว้เลยว่านะครับเมื่อเชื่อมด้วยหรือนะมันจะเป็น เท็จแค่กรณีเดียว คือนะครับจะต้องเป็นเท็จด้วยกันทั้งคู่ โอเคไหมครับจะต้องเป็นเท็จด้วยกันทั้งคู่นี่ถึงจะเป็นเท็จโอเคนะครับเมื่อน้องรู้แบบนี้แล้วนะครับพี่ขอก๊อปมันไว้นิดนึงนะก่อนที่นะครับจะไปตัวต่อไปนะครับนี่รู้แล้วนะต้องเป็นเท็จด้วยกันทั้งคู่เชื่อมด้วยหรือแล้ว จึงจะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงนะครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง อาจจะตรงนี้เป็นจริงนี่นะครับหรือตรงนี้เป็นจริง หรือเป็นจริงด้วยกันทั้งคู่นะหรือเป็นจริงด้วยกันทั้งคู่แบบนี้นะครับเนี่ยขอแค่มีค่าความจริงสักตัว โอเคไหม ขอแค่มีค่าความจริงสักตัวข้างหลังตัวนี้นะครับหรือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ช่างเชื่อมกันแล้วนะครับมันจะได้ค่าความจริงเป็นจริงทันที โอเคไหมครับนี่คือการเชื่อมด้วย คำว่าหรือนะครับนี่คือการเชื่อมด้วยคำว่าหรือน้องมาดูตัวต่อมานะครับมาดูตัวต่อมาตัวต่อมานะครับคือหน้าตาแบบนี้ เราเรียกมันว่าและนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยและเนี่ยนะครับก็เชื่อมด้วยก้อนหน้ากับก้อนหลังเหมือนเดิมนะครับและก็เชื่อมด้วยก้อนหน้ากับก้อนหลังเหมือนเดิมจำง่ายๆครับน้องเชื่อมด้วยและ จะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้น นะครับจะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นคือมันต้องเป็นจริงทั้งตัวหน้าและตัวหลัง ถึงจะเชื่อมกันแล้วได้ค่าความจริงออกมาเป็นขออภัยออกมาเป็นจริงนะครับออกมาเป็นจริง โอเคนะ นี่นะครับ นี่มีแค่กรณีเดียวเห็นไหมน้องจำแค่กรณีเดียวเนี่ยพี่หมายเหตุไว้เนี่ยนะครับ น้องก็จะรู้คีย์ของแต่ละตัวละ นั่นหมายความว่าถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับ แล้วมันเป็นเท็จสักตัว จะเป็นเท็จข้างหน้า หรือเป็นเท็จข้างหลัง หรือเป็นเท็จด้วยกันทั้งคู่นะครับ เชื่อมแล้วมันจะเป็น เท็จทันที เห็นไหมนี่เลยนะครับ น้องก็สามารถดูได้ละนะ ขอแค่มีเท็จโผล่มาสักตัว ตรงไหนก็ได้นะครับ เชื่อมกันแล้วมันจะเป็นเท็จทันทีเห็นไหมมีจริงแค่กรณีเดียวเท่านั้น นะครับ มีจริงแค่กรณีเดียวเท่านั้น ทีนี้นะครับ น้องจับใจความได้ละ ถูกไหมตัวต่อไปนะครับ ที่พี่จะพาพวกเราไปรู้จักก็คือนี่ครับ หน้าตาแบบนี้ เราเรียกมันว่าถ้านะครับ แล้วนี่เราอ่านมันว่าถ้าแล้ว ถ้าก้อนหน้าแล้วก้อนหลัง เหมือนเดิมเลย เรามีก้อนหน้ากับก้อนหลังทุกคน แล้วเชื่อมด้วยสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้ นะครับ เชื่อมด้วยสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้ น้องจำแค่กรณีเดียวที่แตกต่างจากคนอื่นนะจำแค่กรณีเดียวเท่านั้น ถ้าพี่นะครับบอกว่านี่จำดีๆเลยนะตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียว คือตัวหน้าจะต้องเป็นจริง ตัวหลังจะต้องเป็นเท็จ นี่ครับ มีเท็จแค่กรณีเดียว แตกต่างจากนี้เป็นจริงทั้งหมด เห็นไหม ยากไหม ไม่ยากเห็นไหม นี่เรามีคีย์ในการจำทั้งหมดเลย เราจะไปจำให้มันเยอะทำไม เราจำแค่คีย์ของมันก็พอนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะ ตัวสุดท้ายทุกคนนะครับ คือตัวที่มีหน้าตาแบบนี้ นะครับ คือตัวที่มีหน้าตาแบบนี้ เราอ่านมันว่า ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ มีก้อนหน้าก็ต่อเมื่อก้อนหลัง เหมือนเดิมครับ อันนี้จำง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้จำง่ายมากๆนะอ่ะมาดูกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ น้องจำไว้เลยง่ายๆนะครับ จำไว้เลยง่ายๆว่านะครับ มันจะเป็นจริง เมื่อก้อนหน้าก้อนหลัง มีค่าความจริงเหมือนกัน โอเคไหมครับ ถ้าก้อนหน้าเป็นจริง ก้อนหลังเป็นจริง ตัวนี้จะเป็นจริงทันที หรือ ถ้านะครับ ก้อนหน้าเป็นเท็จ ก้อนหลังเป็นเท็จ ตัวนี้จะมีค่าความจริงเป็นจริง แตกต่างไปจากนี้นะครับ มันเป็นเท็จทั้งหมด เห็นไหมเนี่ยคีย์ในการจำนะครับ ของตัวเชื่อมแต่ละตัวได้ครบเลย ถูกไหมครับ น้องได้ออกมาครบเลย เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูในข้อนี้กัน ในข้อนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จพี่ขอแทนด้วยนะครับจริงเนี่ยพี่แทนด้วยตัว T โอเคไหมเท็จพี่แทนด้วยตัว F แบบนี้แล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายๆเรามาลองดูทีละก้อนเลยนะครับพี่ก็ใส่ค่าความจริงเข้าไปนะครับใส่ค่าความจริงเข้าไป P เป็นจริงถูกไหมครับ Q เป็นเท็จ P เป็นจริง Q เป็นเท็จแล้วเชื่อมด้วยและ เชื่อมด้วยและนะครับเชื่อมด้วยและเนี่ยเป็นไงน้องเป็นจริงกรณีเดียวต้องเป็นจริงทั้งคู่อันนี้ดันมีเท็จโผล่มาตัวหนึ่งเพราะเชื่อมด้วยและแสดงว่าก้อนหน้าตรงนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ก้อนหน้าทั้งก้อนมีค่าความจริงเป็นเท็จไปดูก้อนหลังบ้างนะครับไปดูก้อนหลัง P เป็นจริง Q เป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือถ้าจริงแล้วเท็จเข้าแก๊ปปะเข้าแก๊ปแสดงว่าก้อนหลังเป็นเท็จ นะครับน้องดูก้อนหน้าก้อนหลังเชื่อมด้วยอะไรนะครับเชื่อมด้วยหรือนะครับเชื่อมด้วยหรือเห็นไหมก้อนหน้าเป็นเท็จก้อนหลังเป็นเท็จแล้วเชื่อมด้วยหรือแสดงว่าทั้งหมดนี้เมื่อเอามาเชื่อมกันแล้วกลายเป็นอะไรน้องกลายเป็น เท็จทันที นะครับกลายเป็นเท็จทันที เชื่อมด้วยหรือเนี่ยต้องมีจริงสักหนึ่งตัวมันถึงจะเป็นจริงอันนี้ดันเป็นเท็จทั้งก้อนหน้าก้อนหลังเลยทีนี้นะครับน้องสามารถตัดช้อยได้เลย2ข้อถูกไหมอ่ะ1ไม่ใช่นะครับข้ออะไรไม่ใช่ข้อ3ไม่ใช่ถูกปะเพราะก้อนหน้าเนี่ยมันเป็นเท็จ นะครับทีนี้มาดูก้อนหลังยังเหลือช้อยอีก2ข้อแต่วิธีการคิดไม่ได้ยากถูกไหมเราก็มาดูต่อนะครับก้อนหน้านะครับเรามีอะไรน้องเรามี P หรือ Q P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะครับเชื่อมด้วยหรือเป็นจริงสักตัวหนึ่งก็เป็นจริงแล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะเริ่มไวขึ้นนะมันจะเริ่มไวขึ้นแสดงว่าก้อนหน้าของเราเนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงก้อนหลังนะครับอันนี้เราเห็นปุ๊บตอบได้ปั๊บเลยถูกไหมเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ P กับ Q มีค่าความจริงต่างกันแสดงว่าเชื่อมกันแล้วต้องเป็นเท็จแน่นอนถูกไหมครับถ้าเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ยนะครับแล้วมีค่าความจริงต่างกันผลลัพธ์ที่ได้เป็นเท็จแน่นอนอ่ะน้องรู้แล้วทั้งก้อนหน้าและก้อนหลัง ก้อนหน้าเป็นจริงก้อนหลังเป็นเท็จเชื่อมด้วยหรือครับทุกคน เมื่อเชื่อมด้วยหรือขอแค่เป็นจริงสักหนึ่งตัวเราพบว่าก้อนหน้าเป็นจริงแสดงว่าทั้งก้อนใหญ่ๆตัวนี้เป็นอะไรทันที เป็นจริงทันทีนะครับเป็นจริงทันทีน้องได้คำตอบหรือยังครับได้แล้วนะตอบช้อยข้อไหนเอ่ยตอบนะครับช้อยข้อที่2นะครับช้อยข้อที่2เพราะฉะนั้นก่อนที่นะครับน้องจะทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ได้สิ่งที่น้องจะต้องรู้ก่อนเลยนั่นก็คือนะครับค่าความจริงของตัวเชื่อมแต่ละตัวโอเคไหมซึ่งตอนนี้น้องรู้แล้วไปดูอีกข้อนะครับไปดูอีกข้ออ่ะข้อต่อมานะครับ advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โจทย์บอกว่าถ้า P ขออภัย P และ Q นะครับเนี่ย P และ Q แล้วนิเศษ R หรือ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ เขาบอกว่าเจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยน้อง มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับแล้วถามว่าข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปเช็คช้อยแล้วดูว่านะครับข้อใดเนี่ยมันมีค่าความจริงเป็นจริงเนี่ยน้องก็จะต้องรู้อะไรก่อน จะต้องรู้นะครับค่าความจริงของแต่ละตัวออกมาก่อนถูกไหม จากนะครับโจทย์ P และ Q นะครับแล้ว นะนิเศษ R หรือ S แล้วเขาบอกว่าเจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นไงครับเป็นเท็จนะครับเนี่ยเชื่อมกันแล้วผลลัพธ์ที่ได้จากการเชื่อมตัวตรงกลางเนี่ยนะครับก็คือการเชื่อมด้วยท่าแล้วเนี่ยมันเป็นเท็จ เพราะเชื่อมด้วยท่าแล้วเป็นเท็จแสดงว่านะครับก้อนหน้าตัวนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรครับเป็นจริงก้อนหลังนะครับก้อนหลัง มีค่าความจริงเป็นอะไรครับเป็นเท็จถูกไหม ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ รู้ละทีนี้น้องมาดูก้อนหน้าครับก้อนหน้าเนี่ยนะครับมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับแล้วมันเชื่อมด้วยและนะมันเชื่อมด้วยและนะครับเพราะการที่จะเชื่อมด้วยและแล้วมีค่าความจริงเป็นจริงมันจะต้องเป็นจริงทั้ง2ตัวนะครับมันจะต้องเป็นจริงทั้ง2ตัว มาดูก้อนหลังกันบ้าง นะมาดูก้อนหลังกันบ้าง ก้อนหลังนะครับก้อนหลังเป็นไงน้องเชื่อมด้วยหรือแล้วเป็นเท็จนะครับเพราะเชื่อมด้วยหรือแล้วเป็นเท็จหมายความว่ามันจะต้องเป็นเท็จทั้ง2ตัวเรียนมาหมดแล้วสรุปให้ไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นในข้อนี้น้องก็สามารถสรุปได้แล้วถูกไหม P เป็นอะไรครับ P เป็นจริง Q เป็นจริงนิเศษ R เป็นเท็จอ่ะพี่เพิ่มเติมนิดหนึ่งอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะนิเศษนะครับคำว่านิเศษเมื่อเติมนิเศษเข้าไปค่าความจริงจะตรงข้าม โอเคไหมครับนั่นหมายความว่าถ้านิเศษ R เป็นเท็จแสดงว่า R เฉยๆนะครับ R เฉยๆเป็นไง R เฉยๆจะต้องเป็นจริง โอเคนะนิเศษ R นะครับเพียงแค่ทำให้ค่าความจริงตรงข้ามเฉยๆตัวสุดท้ายนะครับ S เป็นเท็จน้องก็เช็คช้อยได้เลยข้อนี้ไม่มีท่ายากแล้วนะครับเราก็มาดูเลยครับช้อยข้อที่1นิเศษ P จากเดิม P เป็นจริงเจอนิเศษเข้าไปกลายเป็นเท็จทันที เพราะฉะนั้นมันเชื่อมด้วยอะไรเชื่อมด้วยและนะครับเป็นเท็จสักหนึ่งตัวก็ได้เท็จแล้วถูกไหมน้องสามารถตัดทิ้งไปได้เลยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องแน่นอน ต่อไปนะครับข้อที่2นะ P ของเราเป็นอะไรน้อง P ของเราเนี่ยเป็นจริง นิเสธ R เป็นอะไรครับนิเสธ R เป็นเท็จเพราะฉะนั้นถ้าจริงแล้วเท็จมันได้เท็จครับ เห็นไหมข้อ1ข้อ2เนี่ยเท็จมาทั้งคู่เลยยังไม่เจอคำตอบตัดทิ้งไป ต่อไปข้อ3 P หรือ Q นะครับ P เป็นจริง Q เป็นจริงเพราะฉะนั้นก้อนหน้าตัวนี้นะครับเชื่อมกันแล้วได้จริงแน่นอน ทีนี้มาดูตัวหลังบ้างนะครับตัวหลังเนี่ยเป็น R เฉยๆนะเป็น R เฉยๆเราหาไว้แล้วว่า R เฉยๆมีค่าความจริงเป็น จริงอ้าวเชื่อมด้วยอะไรน้องเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับถ้าจริงแล้วจริงได้จริงน้องเจอคำตอบหรือยังครับเจอแล้วตอบช้อยข้อที่3นะครับตอบช้อยข้อที่3ได้เลยอ่ะอีกสักข้อลองหาค่าความจริงข้อที่4ดูซินะครับเป็นการฝึกไปด้วยนิเสธ P P เฉยๆเป็นจริงเพราะฉะนั้นนิเสธ P เป็นเท็จ ทีนี้น้องจำเป็นต้องหาต่อไหมครับก้อนหน้ามันเชื่อมด้วยและถูกไหมเป็นเท็จสักหนึ่งตัวก็เป็นเท็จแล้ว นะครับเป็นเท็จสักหนึ่งตัวก็เป็นเท็จแล้วนั่นหมายความว่านะครับข้อนี้นะครับจริงๆแล้วนะสามารถตอบได้2ช้อยด้วยกันนะครับสามารถตอบได้2ช้อยด้วยกันเพราะช้อยข้อที่4เนี่ยเชื่อมด้วยอะไรน้องเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับเนี่ยถ้าข้างหน้าเป็นเท็จแล้วน้องไม่ต้องไปดูข้างหลังเลยถูกไหมครับมันไม่มีกรณีที่ทำให้การเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เป็นอะไรครับเป็นเท็จได้แน่นอนนะครับเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเพราะถ้าได้ก้อนหน้าออกมาเป็นเท็จแบบนี้นะครับแสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นจริงแน่นอนโอเคไหมนั่นหมายความว่าข้อนี้น้องสามารถตอบได้2ช้อยนะครับตอบได้2ช้อยก็แล้วกัน นะพี่อาจจะพิมพ์ตกมานะอาจจะตกไป1ตัวแต่ให้พวกเราได้ลองฝึกหาค่าความจริงได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ